สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อน FC โชคดีชาแนลนะครับ ก็หลังจากที่ตาเซาะพาแอดไปดูตัวเลขที่ศาลนะครับ ซึ่งเขาเห็นก่อนนะครับ แต่ตอนที่ไปก็ไม่เห็นแล้วนะครับ แล้วก็ที่แอดมาจากบ้านคุณยายนะครับ พอดีมันเป็นเรื่องที่แบบเหมือนต่างคนต่างฝันแล้วความฝันมาเชื่อมโยงกันนะครับ แต่พอดีแอดช่วงนี้โควิดในหมู่บ้านก็ระบาดเยอะนะครับ จะเดินบ้านนู้นออกบ้านนี้นะครับ เราจะไปอีกหลาย ๆ หมู่บ้านก็ลำบากนะครับ เพราะว่าหลายที่ก็เริ่มระบาดหนักอีกแล้วนะครับ ก็ทำให้ช่วงนี้อาจจะต้องเก็บตัวบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังความฝันนะครับ ของน้องลูกของแม่มุนะครับ กับคุณพ่อนะที่เสียไปแล้วนะครับ มาบอกหวยบ้านหลังนี้นะครับ ซึ่งเป็นคนที่ไปนอนเป็นเพื่อนแกนะครับ ซึ่งอยู่คนละหมู่บ้านนะครับ แล้วพอทันทีที่แอดมาถึงไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าแกฝันอย่างนั้นจริง ๆ นะครับ ซึ่งต่างคนคือยังไม่เคยเล่าความฝันให้กันฟังนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตามว่าเรื่องราวเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็ตาเซาะก็ยังอยู่นะครับ ครับเพื่อน FC ครับ ก็ทีแรกแอดก็คิดว่าพี่เหนียงเป็นคนฝันนะครับ แต่ปรากฏว่าเป็นน้องของพี่เหนียงนะครับ ชื่อน้องเอ๊ะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปฟังความฝันนะครับ ว่าความฝันไปเชื่อมโยงกับคุณยายยังไง แล้วได้เลขตัวไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปพบกับน้องเอ๊ะ น้องเอ๊ะสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตาซอ พบกันอีกแล้วตาซอ ยังไงครับ น้องเอ๊ะ ความฝันที่ว่าฝันได้
อ๋อ ฝันว่าอยู่ตรงขอบสระใช่ไหมคะ
มาจากไหนครับในฝัน
มาฮะ
ในฝันนั้นคือเรามาจากไหน
ในฝันก็คือว่าเราจะไปบ้านคุณยาย พอเราไปบ้านคุณยายยังไม่ถึงบ้านคุณยาย แต่เราก็อยากจะกลับมาบ้านเราคืน แต่ก็มีพญานาคขวางทางแล้วก็พ่นไฟให้เราอะไปทางบ้านคุณยาย
อ๋อ ให้เราไปบ้านคุณยาย
ใช่ บ้านคุณยาย แต่พอไปถึงบ้านคุณยาย ก็จะเห็นตายืนขวางทางอยู่
ทางลงเหรอ ทางมันจะเป็นมีทางลงไปใช่ไหม
ทางบ้านเขาค่ะ ทางไปบ้านเขา ทางไปหน้าบ้านเขาเลย ตรงหน้าบ้านเขานะคะ พอยืนสักพักหนึ่งเหมือนตาเขาอยากจะให้เลข แต่ตาเขาก็ไม่ได้หันมานะ แต่ตาเขาก็บอกเลข แต่พอเขาบอกตัวเลขเสร็จ ตาเขาก็เดินไปบ้านเขา
ในฝันแกเขียนให้หรือแกพูด
แกพูด
อ๋อ
แกพูด พอแกพูดเสร็จ พอแกบอกเสร็จ แกก็หันมามองแล้วแกก็เดินเข้าบ้าน
แกบอกอะไรครับตัวไหน
บอกเป็น 997 แล้วก็ 06 ค่ะ
อ๋อบอกทั้งบนทั้ง3ตัวและ2ตัวเนาะ
ใช่
อ๋อ แล้วจากนั้นก็ตื่นเลยหรือยังไง
ตื่นเลยทีนี้ก็พอตื่นเสร็จก็มาจดไว้เลย
อืม
จดตัวเลขไว้กลัวลืมไง
อืม เออเนาะ แต่ปกติก็ <coughs> น้องเอ๊ะก็ไม่ได้ไปนอนที่นู่นเนาะ
ไม่ได้ไปนอนแต่ก็ไปทำบุญตาจนเสร็จนั่นแหละจ้ะ
อืม เนาะ อ๋อก็ถือว่าไปตรงกับคุณยายเนาะ
ใช่ค่ะ
คุณยายฝันว่าเขาไปบอกคุณยายแล้วช่วงนี้สมาธิแกก็ไม่ค่อยดี
จ้ะ
แกก็เลยว่าตามมาบอกที่นี่นะครับ
จ้ะ
ก็ถือว่าเชื่อมโยงกันเนาะ
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวให้น้องเอ๊ะช่วยชูป้ายให้ดูหน่อยป้ายตัวเลข เพื่อน FC จากหน้าจอไว้เปรียบเทียบกับหลายๆที่นะฮะ สวยจริงครับเพื่อน FC ฮะ อ๋อนี่นะครับเพื่อน FC เนาะ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ <laughs> ทดสอบชูนิ้วโป้งอีกแล้ว ครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับก็เป็นเพียงความฝันนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเอ๊ะเนาะ
ค่ะ
ที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญ ให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามนะครับ ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลขสวยนะครับ แอดว่าเลขนี้เริ่มมีเค้าแล้วนะครับ <laughs> เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องเอ๊ะเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับตาซอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ